พี่คิดว่าอยากจะเรียนอยู่
เท้าก็มาชนกัน นะ
อ๋อพี่ไปเรียนพี่ไปเรียนก่อนงั้นเดี๋ยวน้องถ่ายให้ไป
แล้วก็ยกขึ้น ย่อเข่าเล็กน้อยระดับสายตาแล้วก็ปล่อยลงไปขยับขยับลงไป เห็นไหม อันนี้ตัวเล็กนิดเดียวก็เขาไม่ดีแล้วเอวไม่ค่อยดีแล้วดูตรงไหนนะเนี่ยทำงานหนักถือข้าวยกโน่นยกนี่ตรงนี้มันจะเป็นเอวนะเอวตรง
นี่ก็อัพยาวเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวถ้าวันหลังก็แนะนำว่าเน้นโฟกัสตรงไหน
มันมันส่งยาก
อืมอืม
แล้วก็ดึงเสื้อให้ตรงๆท่าต้องให้ smooth นะเหมือนมาจบจากไหน อเมริกาสารพีนะ อเมริกาสารพีนี่มีคนไปบอกเลยนะเรียนจบจากไหนอเมริกาสารพีเรารู้กัน ไม่ใช่ว่า LA นี่เอวไม่ดีจริงๆลูกมาคบเนี่ยเอวตรงนี้จะนูนขึ้นมา
ดูเท้าดูมือด้วยเท้ากับมือ
เวลานั่งหลังตรงๆ
ถ้าบีบมา
พยายามหลังให้ตรงหน้าย่อคอเล็กน้อยนะเชิดหน้า เราจะใช้2นิ้วนะ2นิ้วเช็คกระดูกข้างหลังรูดลงมา โอเคถอดเสื้อหน่อย ถอดเสื้อหน่อยเสื้อออก